ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 9Deep channel ใครที่เข้ามาแล้วช่วยกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ต่อไปนี้จะเป็นการสปอยนิยายเรื่องลิขิตฟ้าข้าขอเป็นเซียน เนื่องจากเป็นการอ่านสด ถ้าผิดพลาดตรงไหนต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยครับคลื่นแสงจำนวนมากออกมาจากค่ายกลเคลื่อนย้าย ขณะที่พลังวิญญาณพรั่งพรูขึ้น และในที่สุดค่ายกลเคลื่อนย้ายก็เปิดออก วิญญาณเร่ร่อนจำนวนมากข้างนอกค่ายกลรีบถอยห่างอย่างรวดเร็ว นี่อาจเป็นค่ายกลเคลื่อนย้ายที่เปิดเป็นครั้งสุดท้ายในสนามรบต่างแดนแห่งนี้ เซียนแต่ละคนยังปรากฏแววตาหวาดกลัวขณะที่พวกเขาหายตัวไปทีละคน หวังหลิน สิ่งที่เกิดขึ้นข้างในค่ายกลเคลื่อนย้าย ทุกครั้งที่มีคนหายไป เขาจะกลับคำนวณเวลาไว้ กลุ่มโจซื่อจงรู้สึกขัดแย้ง พวกเขาไม่รู้ว่าควรจะจากไปดีหรือไม่ จนเมื่อได้ยินเสียงอันเยือกเย็นของหวังหลิน พวกเจ้าทั้งสามคนเข้าไปก่อน แล้วรอข้าที่นู่น ทั้งสามคนผ่อนคลายทันที พวกเขาหยิบหยกของตัวเองออกมา ส่งพลังวิญญาณเข้าไปในหยกและหายตัวไป หลังจากเซียนทั้งหมดหายตัวไปในค่ายกลเคลื่อนย้าย หวังหลินก็พึมพำกับตัวเอง 3 วินาที หลังจากนั้นดวงตาส่องสว่างขึ้น และพุ่งเข้าหาค่ายกลเคลื่อนย้าย ขณะที่เหาะเหิน หวังหลินได้สัมผัสกระเป๋าแล้วนำหยกที่อนุญาตให้เข้าค่ายกลเคลื่อนย้ายออกมา ใช้ความเร็วถึงขีดสุด ในพริบตาเขาก็มาถึงม่านพลังที่ล้อมรอบค่ายกลเคลื่อนย้าย ขณะที่เขาเข้าไป เส้นสีดำเส้นหนึ่งปรากฏขึ้น หวังหลินไม่หลบ แต่กลับปล่อยให้เส้นสีดำปะทะเข้ากับเขา เมื่อเส้นสีดำเข้าใกล้ หวังหลิน หน้าผากเขาเริ่มส่องแสงขึ้นทันที สัญลักษณ์ 49 ตัวปรากฏขึ้นโดยอัตโนมัติ และป้องกันเส้นสีดำนั้น เส้นสีดำทะลุผ่านสัญลักษณ์ไปจำนวน 43 อัน ก่อนที่พลังงานของมันจะลดลงและหายไป ทั้งหมดเกิดขึ้นเร็วมาก ขณะที่หวังหลินผ่านม่านพลังของค่ายกลเข้าไป เขาใช้หยกเพื่อกระตุ้นค่ายกลเคลื่อนย้ายทันที หวังหลินกังวลอย่างมาก จากการสังเกตของเขา มันจะใช้เวลา 3 วินาที เพื่อที่ให้ค่ายกลเคลื่อนย้ายและหยกเชื่อมหากัน 3 วินาทีนี้อันตรายอย่างมาก แต่หากเขาควบคุมช่วงเวลานี้ได้ หวังหลินเชื่อว่าเขาจะเคลื่อนย้ายออกไปจากที่นี่ได้แน่ๆ วินาทีแรก เส้นสีดำมากกว่า 10 เส้นปรากฏขึ้น และพุ่งเข้าใส่หวังหลินราวกับลูกศร หวังหลินรู้ในใจทันทีว่าร่างกายเขาไม่สามารถขยับเขยื้อนไกลๆได้ หากไม่เช่นนั้น การเคลื่อนย้ายจะล้มเหลว ส่วนการเคลื่อนย้ายเล็กๆ คงช่วยไม่ได้ แม้เส้นสีดำพวกนั้นรวดเร็วเกินไป หวังหลินไตร่ตรองเรื่องนี้ทั้งหมดมาก่อน ใบหน้าเขามืดคล้ำและหน้าผากส่องสว่างขึ้น กลุ่มสัญลักษณ์จำนวน 49 ตัวปรากฏขึ้นบนหน้าผาก หวังหลินสร้างค่ายกลจำนวน 21 ชั้น ซ่อนกันไว้ หากค่ายกลถูกทำลายไปหนึ่งหวังหลินยังมีสัญลักษณ์นับพันตัวเพื่อป้องกันเขา หวังหลินได้ยินเพียงเสียงราวกระจกแตก ขณะที่สัญลักษณ์ที่ป้องกันเขากระจายออกอย่างรวดเร็ว ในวินาทีนี้เรื่องทั้งหมดนี้เกิดขึ้นรวดเร็วมาก และเส้นสีดำนับสิบเส้นได้ทะลุทะลวงสัญลักษณ์มากกว่า 900 ตัวก่อนที่พวกมันจะหายไปทั้งหมด ขณะเดียวกันนี้ไม่เพียงแต่หวังหลินไม่ผ่อนคลาย แต่เขากลับเคร่งเครียดมากกว่าเดิม เขารู้ได้ว่าการเตรียมการที่เขาทำมาทั้งหมดนั้นหยุดได้เพียง1วินาที เหลืออยู่2วินาที และทั้งหมดนั้นขึ้นอยู่กับตัวเอง แล้วหวังหลินโยนกระเป๋าทั้ง3ใบออกมาและสมบัติจำนวนนับไม่ถ้วนปรากฏขึ้น และลอยรอบตัวเขา หากมองใกล้ๆแล้ว มันมีอย่างน้อยนับร้อยชิ้น หวังหลินได้ตรวจสอบกระเป๋าทั้ง3ใบแล้ว และพบว่ามีของบางอย่างที่เขาสามารถใช้มันได้ คนธรรมดาคงไม่กล้าควบคุมสมบัติเซียนมากมายในคราเดียว ทว่าด้วยสัมผัสวิญญาณหวังหลิน มันยากเล็กน้อยเท่านั้น การเชื่อมต่อระหว่างค่ายกลเคลื่อนย้ายและหยกได้เข้าสู่ระยะที่สอง วินาทีแรกได้ผ่านไป และตอนนี้เป็นวินาทีที่สอง รูม่านตาหวังหลินหลีเล็ก เขายิ้มเยอะขณะที่เส้นสีดำมากกว่าร้อยเส้นปรากฏขึ้น พร้อมกับพุ่งเข้าหาหวังหลิน เขาเหลือสัญลักษณ์เพียงไม่ถึง100ตัว พวกมันไม่แม้แต่กระทั่งป้องกันอะไรได้ และถูกทำลายทันที หลังจากนั้นก็ถึงตาของสมบัติเซียน เสียงระเบิดดังขึ้น ถี่ยิบขณะที่สมบัติเซียนทั้งหมดถูกทำลาย หวังหลินลอบถอนหายใจ เขาไม่มีเวลาปลดผนึกพวกมัน ดังนั้นจึงไม่สามารถปลดปล่อยพลังเต็มที่ได้ สมบัติเซียนสามารถหยุดเส้นดำได้มากกว่าครึ่ง เส้นดำที่เหลืออยู่ที่ไม่โดนขัดขวางได้เข้าสู่ร่างกายหวังหลิน เส้นสีดำเข้ามาในร่างกายหวังหลิน และพลังทำลายล้างได้ระเบิดจากข้างใน ระเบิดขนาดใหญ่สร้างความเสียหายต่อสัมผัสวิญญาณหวังหลิน แต่เขากั้นไว้และป้องกันวิญญาณตัวเองจากการโดนทำลาย เขาบังคับตัวเองให้อยู่รอดในวินาทีที่สอง ใบหน้าหวังหลินสลดสยองขณะที่เขาจ้องไปที่พื้นที่ว่างและหัวเราะอย่างบ้าคลั่ง กฎธรรมชาติบ้าอะไรกัน เข้ามาเลย มาหยุดข้า ไม่ให้ข้ากลับสิ ข้าได้ตายไปแล้วครั้งหนึ่ง ตอนนี้ไม่มีใครหยุดข้าได้ ขอบเขตจีเป็นขอบเขตที่พิเศษมาก ปกติแล้วขอบเขตจีมาจากพลังปราณ ทว่าตอนนี้หวังหลินไม่ได้มีพลังปราณใดเลย แต่มีวิญญาณของเขาเริ่มแสดงเครื่องหมายของขอบเขตจี ในสนามรบต่างแดนที่กำลังล่มสลาย เสียงกัมปนาทดังสนั่นขึ้นทั้งสนามรบต่างแดนและพื้นที่แห่งนี้ล่มสลายไปมากกว่าครึ่ง เศษแตกหักนับไม่ถ้วนของสนามรบต่างแดนรวมตัวกันเป็นรอยแยกอวกาศมากมาย พลังกดดันอันแข็งแกร่งออกมาจากพื้นที่ว่างเปล่าและเหล่าเพื่อนบ้านของหวังหลินรีบกลับเข้าไปในโลกแห่งการล่มสลายไม่กล้าอยู่ที่นี่อีกเลยหากพวกเขาทำเช่นนั้นคงไม่ต้องพูดถึงเหล่าวิญญาณเล่ร่อน วิญญาณเล่ร่อนได้ตื่นตระหนกและเข้าไปในรอยแยกอวกาศไหนก็ได้เพื่อหาทางกลับขณะนี้เองการเชื่อมต่อระหว่างค่ายกลเคลื่อนย้ายและหินหยกได้เข้าสู่ช่วงสุดท้ายตอนนี้เป็นวินาทีที่3ดวงตาอันบ้าคลั่งเต็มไปด้วยความหนาวเย็นทว่าในความรุนแรงนั้นยังมีความสงบซ่อนอยู่ร่างกายหวังหลินยืนตั้งตรงภายใต้ความกดดันเหล่านี้แม้ว่าวิญญาณเขาจะได้รับความเสียหายหนักแต่กลับมีพลังลึกลับซุกซ่อนขึ้นมาในตัวเขานี่คือรัศมีขอบเขตจีภายในวิญญาณหวังหลินรัศมีนี้ไม่มีสิ่งมีชีวิตใดสามารถป้องกันได้หากแรงกดดันตอนนี้ราวกับภูเขาไถซานเมื่อนั้นรัศมีของหวังหลินราวกับกระบี่ที่ไม่ใช่กระบี่บางทีภูเขาไถซานอาจจะทำลายกระบี่นี้ได้แต่ตัวเองก็แตกเป็นเสี่ยงๆกระบี่เล่มนี้จะออกไปผ่านค่ายกลเคลื่อนย้ายในวินาทีที่3มือขนาดยักษ์ข้างหนึ่งที่สร้างจากเส้นสีดำปรากฏขึ้นและพยายามจับหวังหลินจำนวนเส้นสีดำที่สร้างเป็นมือยักษ์นี้ไม่สามารถนับได้เมื่อมือยักษ์ปรากฏขึ้นมาสนามรบต่างแดนเริ่มล่มสลายอย่างสมบูรณ์ราวกับก้อนน้ำแข็งที่ถูกตีจากด้านข้างยิ่งใหญ่แตกกระจายเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยและผสมกับรอยแยกอวกาศหลายแห่งในพริบตาเดียวสนามรบต่างแดนหายไปหลงเหลือเพียงค่ายกลเคลื่อนย้ายทั้งสี่แห่งเท่านั้นแต่ละอันลอยอยู่โดดเดี่ยวในความว่างเปล่าวินาทีที่3เป็นการเผชิญหน้ากันระหว่างขอบเขตจีและกฎธรรมชาติวิญญาณของหวังหลินทรุดตัวลงขณะที่มือยักษ์ได้สัมผัสเขาแต่จังหวะที่มันทรุดตัวนั้นมันก็กลับมารวมตัวกันโดยขอบเขตจีอันลึกลับและต้านทานต่อในระหว่างกระบวนท่านี้หวังหลินรู้สึกขอบเขตจีอย่างแท้จริงอีกครั้งหนึ่งครั้งแรกเป็นตอนที่อยู่ในซากปรักผักพังในป่าครั้งที่สองเป็นตอนที่อยู่ในหุบเขาจูมู่ครั้งที่สามเป็นตอนที่วิญญาณเขาตื่นขึ้นในโลกแห่งการล่มสลายตอนนี้เป็นครั้งที่สี่แต่ละครั้งขอบเขตจีแข็งแกร่งมากขึ้นโดยเฉพาะครั้งนี้วิญญาณของหวังหลินพุ่งเข้าหาขอบเขตจี และถูกชำระล้างทุกครั้งที่มันแตกเป็นเสี่ยงๆระหว่างนี้วิญญาณขนาดใหญ่ของหวังหลินได้ผ่านการแตกและสร้างใหม่มากกว่าหมื่นครั้งวิญญาณเขาค่อยๆลดเล็กลงและควบแน่นแต่คุณของมันผ่านการเปลี่ยนแปลงขนาดที่ทำให้โลกสั่นสะเทือนขอบเขตจีได้รวมเข้ากับวิญญาณเขาเรียบร้อยไม่มีใครรู้ว่าขอบเขตจีมาจากไหนแต่มั่นใจได้ว่าเหล่าเซียนทุกคนที่มีขอบเขตจีจะมีเพียงพลังปราณเท่านั้นมีเพียงหวังหลินที่บังเอิญผ่านในเคาะจนได้ขอบเขตจีที่ประทับสู่วิญญาณในความจริงมือยักษ์ที่สร้างโดยกฎธรรมชาตินี้เป็นตัวเร่งให้วิญญาณหวังหลินบรรลุพลังขอบเขตจีหลังจากลูกปัดฝืนลิขิตฟ้าได้รวมเข้ากับวิญญาณหวังหลินกลับมามีเพียงเศษเสี้ยวของขอบเขตจีเหลืออยู่ในวิญญาณเขาทว่าเมื่อไม่มีความกดดันภายนอกตราบใดที่หวังหลินได้ฟื้นฟูพลังปราณอีกครั้งเศษเสี้ยวของขอบเขตจีนี้จะหายไปแต่ภายใต้แรงกดดันจากภายนอกนี้วิญญาณหวังหลินหดลงและขอบเขตจีขยายออกจนพวกมันรวมเข้าด้วยกันการรวมกันชนิดนี้ยังเป็นเพียงสภาวะแรกเริ่มพูดได้ว่าวิญญาณของหวังหลินยังเติมขอบเขตจีไม่สมบูรณ์และมีสิ่งอื่นเจือปนจำนวนมากขอบเขตจีเป็นขอบเขตชนิดที่สมบูรณ์หากมันปรากฏในพลังปราณเมื่อนั้นการพัฒนาทั้งหมดจะเกิดขึ้นในพลังปราณเช่นเดียวกันกับตอนนี้ที่ขอบเขตจีของหวังหลินอยู่ในวิญญาณของพลังปราณของเขาไม่มีขอบเขตจีหลงเหลืออยู่เลยแต่สัมผัสวิญญาณเขาสามารถสังหารใครก็ตามที่อยู่ระดับฝึกตนเดียวกับเขาได้ง่ายๆโดยไม่คำนึงถึงว่าพวกเขาจะเป็นระดับต้นหรือปลายถ้าว่าข้อจำกัดของขอบเขตจีนั้นอยู่ที่ขั้นผลิดอกระดับปลายมีเซียนคนเดียวในยุคโบราณที่สามารถผ่านจุดนั้นมาได้ไม่มีใครอื่นที่ทำได้ต่อจากนั้นและคนผู้นั้นเพียงทะลุผ่านมาได้ด้วยความโชคดีที่เกี่ยวข้องกับการลงโทษแห่งสวรรค์ขณะที่เริ่มเกิดเรื่องนี้ขึ้นจริงๆนั้นมีเพียงคนที่อยู่ตรงนั้นที่รู้ขอบเขตจีน่ากลัวมากพลังที่ปฏิเสธความแตกต่างระหว่างระดับต้นกลางและปลายได้ราวกับสวรรค์ลงโทษหากขอบเขตจีเติบโตได้โดยไม่ถูกจำกัดเมื่อนั้นขอบเขตจีคงเป็นอมตะผู้คนที่เรียนรู้เรื่องขอบเขตจีสรุปได้ว่าเหตุผลที่เซียนขอบเขตจีไม่สามารถทะลวงผ่านขั้นผลิดอกได้นั้นเป็นเพราะเมื่อพวกเขาพยายามทะลวงสวงสวรรค์จะสังหารเขาอย่างไร้ความปราณีสวรรค์ไม่ยินยอมให้เซียนขอบเขตจีคนใดผ่านขั้นผลิดอกมาได้ทว่าด้วยขอบเขตจีของหวังหลินตอนนี้มันยังอ่อนแอเกินไป เมื่อเทียบกับกฎธรรมชาติ ขณะที่มือสีดำใกล้ขึ้นและใกล้มากขึ้น ในที่สุดความเร็วที่วิญญาณหวังหลินพังทลายได้เอาชนะอัตราการสร้างใหม่ ปัง วิญญาณของวังหลินได้พังทลายอย่างสมบูรณ์ สิ่งที่หลงเหลือตอนนี้คือวิญญาณขอบเขตจีดั้งเดิม หากไม่มีกฎธรรมชาติ และหวังหลินพยายามสร้างวิญญาณจีของเขาด้วยตนเอง เขาคงไม่สามารถทำมันได้ชั่วชีวิต แต่ตอนนี้มันสำเร็จ ขณะที่วิญญาณขอบเขตจีอันสมบูรณ์ถือกำเนิด มือยักษ์หยุดไปชั่วขณะ และขณะนั้นเอง ค่ายกลเคลื่อนย้ายก็เปิดออก ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับตอนนี้ถ้าติดขัดตรงไหนต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ และกดติดตามเพื่อรับฟังตอนต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ